ครับ
แสงแห่งความยุติธรรม
หนอนบุ้งหยกตะวัน
แสงแห่งความยุติธรรม
อันนาเฟิร์น
แสงแห่งความยุติธรรมแสงแห่งความยุติธรรม
นะครับ ดีด้วยครับ
แสงแห่งความยุติธรรมแสงแห่งความยุติธรรม
พี่เสียง
โต้โต้ หยกคือ เด็กที่เห็นความยุติธรรมไม่มีในประเทศนี้ เด็กเห็นว่าความยุติธรรมในประเทศนี้ไม่มี เด็กถึง
แม้ร่างกายต้องมลาย สูญ ทุกชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์ จะเทิดทูนอุดมการณ์นิรันดร์ไป
ก็ ขอบคุณพี่ทุกคนขอบคุณมวลชนทุกคน ก็ที่หนูโดนจับและที่หนูโดนปล่อยเนี่ย มันก็ไม่ทันตั้งตัวเลย หนูก็ยืนยันที่จะปฏิเสธอำนาจ ศาลต่อไป เพราะศาลมันไม่เป็นธรรมจริงๆกับในกรณีคดีอาญามาตรา 112 แล้วศาลเพิ่งมาคิดได้เหรอถึงปล่อยหนูในวันนี้อ่ะมัน 51 วันแล้วอ่ะ
โอ้
หนูเสียเวลาไป 51 วันกับ สถานพินิจบ้านปานีอ่ะหนูสมควรโดนจับแบบนั้นไหมที่สน.พระราชวังการโดนจับของหนูมันทำร้ายร่างกายจิตใจ แล้วก็มันละเมิดสิทธิมนุษยชนมาก แล้วก็หนูก็มาโดนตลบหมายจับจากสน.สำราญราษฎร์อีก หนูเอาอนาคต หนูเอาการศึกษาหนูไปยื่นให้เขาดู แต่เขาก็ยังออกหมายจับหนู แล้วศาลอ่ะ คุณออกหมายจับเรา คุณได้ดูการศึกษาเราไหมที่ว่าเรายังศึกษาอยู่อ่ะ คุณออกหมายจับโดยไม่คำนึงถึงการศึกษาเด็กเหรอ แล้วคุณปล่อยให้เราติดมา 51 วันทั้งที่มันไม่ถูกต้องในการออกหมายจับ ตั้งแต่การจับกุมเราอ่ะ แต่คุณเพิ่งมานึกขึ้นได้เหรอถึงมาปล่อยเราเอาตอนนี้อ่ะ ขอให้พี่ๆเสริมต่อค่ะ
สู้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 น้องหยก
วันนี้น้องหยกเป็นไงบ้างคะ
น้องหยกสู้สู้
ก็ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ มันกระทันหันมาก ตอนโดนจับก็กระทันหัน พอปล่อยก็กระทันหันค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกดี
ไม่ค่ะ รู้สึก ตั้งคำถามกับศาลค่ะ คุณคิดอะไรอ่ะทำไมคุณเพิ่งมาปล่อยตัวเราในวันที่ 51 แล้วอ่ะ มันเกินเดือนแล้วอ่ะ มัน 51 วันแล้วอ่ะ ที่คุณเพิ่งปล่อยตัวเราอ่ะ
แล้ววันนี้จะต้องออกไปไหนต่อไหมคะ
ก็คงต้องไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่ามันผดที่หลังผดที่ไหล่แล้วก็มันลามมาตรงหน้าอกอะค่ะ
คือตอนนี้ ผลของการที่น้องอยู่บ้านปานี เราไม่ทราบอะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องของเราถึง หลังอักเสบเป็นแบบนี้ เราติดต่อให้ทางบ้านปราณีเนี่ยพาน้องไปหาหมอ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหมอโรงพยาบาลรัฐบาลบอกว่าแผลลักษณะนี้คือแผลที่ติดเชื้อแล้ว แล้วก็ ให้รอพบแพทย์เฉพาะทางในวันที่ 25 พฤษภา
ดูนะครับดู
ก็เนี่ยค่ะนี่คือตรงนี้จริงๆมันมีด้านหน้าด้วย แต่ว่าเราคงเปิดให้ดูไม่ได้ ก็ให้พี่ๆจินตนาการเอาว่า ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ
มันทั้งแผ่นหลังเลยไหมครับ
ตอนนี้มีอาการอย่างอื่นไหมลูก
แผ่นหลังลูกอย่าเปิดแม่
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เป็นมากี่วันแล้ว
เป็นมากี่วันแล้วคะ
เป็นมาประมาณ2 สัปดาห์แล้วอะค่ะ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นเดือนแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้มันหนัก
มีอาการยังไงคะนอกจากแผลแล้ว มีอาการแสบไหมหรือว่ายังไง
ในตัวในร่างกาย
นะครับลักษณะ
เชื้อนะคะทุกคนด้านหลังติดเชื้อ
หันมาก็ได้หันมาก็ได้
หันมาค่ะหันมา
ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
ด้านหน้า
ให้น้องเข้าร่มก่อนไหม
เปิดไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันมีเต็มทั่วไปหมดเลย
แล้วเขาทำไมไม่พาเรา
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
ทำไมเขาไม่พาเราไปหาหมอ
อะไรนะคะ อ๋อ คิดว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันกระทันหันกับเขามาก แล้วก็ตอนแรกคือน้องก็เหมือนจะไม่ค่อยมีแรงจะเดินนะคะ เพราะว่ามันอาจทุกอย่างมันอาจจะ overwhelming มันช็อกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตเราเราไปเรียนหนังสือเหมือนเดิม
กับการเรียนหนูก็จะ
ย้ายก่อนไหมให้น้อง
ไม่ยอมเหมือนกันหนูก็จะ
ให้น้องเข้าร่มก่อนดีกว่าไหม
จะพยายามติดตามต่อเรื่องการเรียน แต่ถ้า หนูเรียนไม่ได้จริงเพราะสุดท้ายคือศาลอ่ะ มันพรากอนาคตเด็กไปนะเว้ย คือมันขังเรา 51 วันอ่ะ มันเกินไปไหมกับทำให้เราหมดสิทธิ์เรียนอ่ะ แล้วเราขอเลื่อนเขาแล้วอ่ะ เราเอาอนาคตไปเดิมพันแล้วอ่ะ แต่เขายังออกหมายจับเราอ่ะ